สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะ คงจะไม่เบื่อคุณครูนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เรื่องของการบวกจ้า เดี๋ยวมาเจอกันเลยนะคะ การบวกจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนนะคะ ตอนนี้นักเรียนอยู่ป สาม นะคะ จำนวนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้มาดูนะคะจำนวนแรกนะคะสามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บวกด้วย สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า เท่ากับจำนวนใดนะคะ ทีนี้เรามาหาผลบวกกัน ก่อนอื่นเราต้องหามาทางหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย และหลักพันนะคะ ตามลำดับดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกห้า เท่ากับหกนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ หลักสิบแล้วนะคะ สี่บวกสอง เท่ากับหก ขั้นตอนที่สามนะคะ หลักร้อย สองบวกสาม เท่ากับห้า ขั้นตอนที่สี่ หลักพันนะคะ สามบวกสี่ เท่ากับเจ็ด หรือ สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บวกด้วย สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบหก ทีนี้นะคะ มาดูว่า ดังนั้นในการบวกจำนวนสองจำนวน ให้นำจำนวนในหลักเดียวกัน มาบวกกันนะคะ ตามลำดับเลยจ้า อ่ะ มาดูจำนวนต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราบวกจำนวนไปแค่ห้าหลักเองนะคะ โอ้ ไม่ใช่ค่ะ เมื่อกี้สี่หลักเองนะคะ ตอนนี้เป็นห้าหลักแล้วนะ เด็กๆ มาดูจำนวนจะมากขึ้นนะคะ อ่า หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้า บวกด้วย สามหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสาม นะคะ เท่ากับจำนวนใด ทีนี้การหาผลบวก โดยการหาผลบวกจำนวนในหลักหน่วยก่อนนะคะ ตามด้วยหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่น ตามลำดับนะคะ มาดูขั้นตอนที่หนึ่ง ตัวแรกนะคะ หลักหน่วย ห้าบวกสาม เท่ากับแปดนะคะ จำนวนที่สองคือหลักสิบนะคะ ขั้นตอนที่สอง ศูนย์บวกหก เท่ากับหกนะคะ ขั้นตอนที่สาม หลักร้อย ก็สองบวกสาม เท่ากับห้า ขั้นตอนที่สี่ สามบวกสาม เท่ากับหก ขั้นตอนที่ห้า หนึ่งบวกสาม เท่ากับสี่ หรือ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้า บวกด้วย สามหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสาม นะคะ เท่ากับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้สองตัวอย่างแล้วไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้มาดูประโยคสัญลักษณ์ อ่า ตัวที่สามนะคะ สอง สองพันสามร้อยสี่สิบแปด บวกด้วย สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เท่ากับจำนวนใด ก็เป็นการหาผลบวกโดยการบวกจำนวนในหลักหน่วยก่อนนะคะ ตามด้วยหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน ตามลำดับ ซึ่งมีการทดดังนี้นะคะ นักเรียนดูนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามแล้วก็ทดมาหนึ่งในหลักสิบนะคะขั้นตอนที่สองนะคะสี่บวกแปดเท่ากับสิบสองเมื่อทดมาหนึ่งก็ต้องเป็นสิบสามก็ตั้งสามทดไปอีกหนึ่งนะคะในหลักร้อยนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ บวกกับหลักร้อยทีนี้สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบทดมาหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดแล้วก็ทดไปในหลักพันนะคะอีกหนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่สี่ในหลักพันสองบวกสามเท่ากับห้าทดมาหนึ่งก็เป็นหกนะคะ หรือ สองพันสามร้อยสี่สิบแปด บวกด้วย สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เท่ากับ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะคะ คงจะไม่ยากนะคะนักเรียนคงจะทำได้นะคะ ทีนี้การบวกจำนวนหลายหลักในแนวตั้งนะคะให้บวกจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันโดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะเมื่อบวกในหลักใด เป็นจำนวน สองหลักให้ทดไปอีกหลักหนึ่งที่อยู่ถัดไปทางซ้ายนะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนมาทำพร้อมกันเลยนะคะนักเรียนจับกระดาษทดขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ทำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ สามพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บวกด้วย สี่พันสามร้อยยี่สิบหก เท่ากับจำนวนใด อ่าเราก็ต้องเขียนคำว่าวิธีทำแล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวแรกคือตัวตั้งนะคะ สามพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะบวกด้วยตัวบวกก็คือ สี่พันสามร้อยยี่สิบหก นะคะ เจ็ดบวกหกเท่ากับเท่าไหร่จ๊ะ สิบสาม เท่าก็ตั้งสามทดมาหนึ่งนะคะที่หลักสิบนะคะ ต่อไป สี่บวกสองเท่ากับหก มาหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะคะ เก้าบวกสามก็เป็นสิบสองนะคะตั้งสองทดมาหนึ่งที่หลักพันนะคะ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดที่ทดมาก็ต้องเป็นแปดนะคะทีนี้นักเรียนทำแล้วทำตอบที่ได้เท่ากับคุณครูหรือเปล่าคะคิดว่าคงจะได้เท่ากันนะคะก็คือ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะเห็นไหมนักเรียนสามารถบวกกันได้นะคะก่อนอื่นนักเรียนจะต้องตั้งให้ตรงหลักแล้วกันนะคะถ้านักเรียนตั้งตรงหลักจำนวนตัวเลขคงจะไม่คลาดเคลื่อนนักเรียนคงทำได้แน่นอนนะคะทีนี้มาดูตัวอย่างต่อไปจำนวนก็ค่อนข้างเยอะขึ้นอีกแล้วนะคะ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม บวกด้วย สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด เท่ากับจำนวนใด วิธีทำอีกแล้วนะคะขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ ทีนี้เรามาบวกหลักหน่วยก่อนหลักหน่วยเสร็จมาไปหลักสิบหลักร้อยหลักพันแล้วก็หลักหมื่นนะคะตัวแรกนะคะนักเรียนคิดได้เท่าไหร่คะสามบวกแปดอ่ามาพร้อมกันเลยค่ะได้เท่าไหร่เอ่ยสิบเอ็ดตั้งหนึ่งทดมาหนึ่งที่หลักสิบนะคะ สี่บวกห้าเท่ากับเก้าที่ทดมาหนึ่งก็ต้องเป็นสิบตั้งศูนย์ทดมาหนึ่งอีกแล้วในหลักร้อยนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ทดมาหนึ่งก็ต้องเป็นสิบห้าแล้วก็ทดไปอีกหนึ่งในหลักพันนะคะ ถัดมาแปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง ทดมาหนึ่งก็ต้องเป็นสิบสามนะคะก็ทดไปที่หลักหมื่นนะคะคือหนึ่ง ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดทดมาหนึ่งก็ต้องเป็นแปดนะคะเวลานักเรียนทำให้นักเรียนตั้งเลขให้ตรงหลักแล้วก็ทดให้ตรงหลักด้วยนะคะคำตอบที่ได้ก็คือ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยเอ็ด นะคะลงท้ายด้วยหนึ่งนักเรียนอย่าลืมว่าอ่านเอ็ดนะคะ เอาละทีนี้คุณครูจะมีของมาฝากให้กับนักเรียนอีกแล้วนะคะเป็นการบ้านนะคะจงแสดงวิธีทำนะคะเวลานักเรียนทำนะคะก็ต้องทำในกระดาษรายงานนะคะตั้งเลขให้ตรงหลักแล้วหาคำตอบให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะในกระดาษรายงานนะคะบ๊ายบายค่อยเจอกันนะคะ